ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะ ปั่นจักรยานนะคะ เพื่อที่จะไปหาของ พากันหาอะไรทำกันนะคะ อย่างเช่นถ่ายรูปแล้วก็เล่นเกมนะคะ ก็จะมีมุมให้ รีแลกซ์นะคะนี่ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่อง BuckTer Real นะคะ ก็จะพาทุกคนออกทริปในช่วงฤดูฝน ซึ่งทริปของเราวันนี้นะคะ ก็คือทริปกระทันหันนะคะ กระทันหันมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปนาแห้วครับ
ไปนาแห้ว
นาแห้ว จังหวัดเลย แต่วันนี้เราจะเข้าเชียงคาน
โอเคค่ะ ดูข้างหน้านะคะ มืดมากเลย ไม่ใช่ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย ฝนหรือเปล่าเอ่ย แต่เราทำใจมาแล้วนะคะทุกคนว่าถึงแม้ว่าฝนจะตกเราก็จะไฟ เพราะว่าเรามาเพื่อการนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ตกก็ดีกว่านะคะ จะได้ไม่หนาว ดูนะคะฝั่งนั้นคือแบบโอ้ เราเหลือระยะทางก็ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนจะริน แน่นอนค่ะฝนตกค่ะทุกคน <laughs> ฝนรินแล้วค่ะ โอ้โอ้ ว้าวตกแล้วค่ะทุกคนฝนตก มาดูทางนั้น น้ำขึ้นหรือน้ำลงวะเนี่ย เห็นโขดหินน่ะ น่าจะน้ำลงนะแต่ฝนก็ตกอยู่นะแต่หรือว่าที่นี่ไม่ค่อยตกหรือเปล่า ฝนตกอีกแล้ว
ถือได้ไหม
ได้
อุ๊ยเหมือนเราจะออกไปซื้อของเซเว่นอีเล
ใช้ได้นะคะจะได้ลดการใช้ถุงพลาสติกเนาะ
อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นรหัส Wi-Fi ของที่นี่นะคะ ผลไม้น้ำดื่มตรงนี้ทานได้ทั้งหมดนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายของบนชั้นหรือในตู้เย็นก็จะมีรหัสทานได้แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเปล่า
ค่ะ
สามห้องนะคะข้างล่างหนึ่งห้องห้องสองห้อง แล้วก็รองเท้าตรงนี้ก็ใช้เปลี่ยนจากในบ้านได้ค่ะ
อืม
ใส่ขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นลอยก็น้องก็นั่งเล่นได้นะคะอ่านหนังสือทานอาหารเล่นเกมได้หมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พอขึ้นชั้นนอนปกติถ้ามีลูกค้าอื่นด้วยพี่ก็จะบอกว่าอย่าส่งเสียงดังเพราะเสียงมันดังเนาะแล้วก็ไม่อนุญาตให้นำอาหารขนมขึ้นไปก็เพราะพี่กลัวมดกับแมลงสาบที่นั่นเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ มุมมุม มุมมินิมอล
มุมถ่ายรูปสวย
<laughs> ตอนเช้าจัด
พี่ขอเปิดแอร์
ค่ะ
ปกติพี่ก็จะพักในนี้
อืม
ก็จะเป็นตรงนี้นะคะส่วนของห้องส่วนต่อไปจะเป็นระเบียงค่ะติดทางด้านถนน ห้องน้ำ ไฟเปิดตรงนี้นะคะ
อืม
ผ้าเช็ดตัวอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้ามีแมลงบินรบกวนก็จะมีเครื่องตรงนี้เปิดได้นะคะ
อืมค่ะ
ส่วนห้องน้ำเดินขึ้นไปข้างบนจะมีสองห้องค่ะก็จะมีอาบน้ำอุ่นได้ทั้งสองห้อง
โอเคค่ะ
ค่ะกุญแจพี่วางไว้บนโต๊ะ
ได้ค่ะ
ค่ะมีอะไรก็โทรหาพี่ได้นะคะพี่ทำงานที่ร้านอาหารอีกที่หนึ่ง
ค่ะขอบคุณค่ะ โอเค
อ๋อเป็น
จะกลับมา
ค่ะ
ร้านอาหาร
ที่ประมาณ5 ทุ่มค่ะ
ค่ะ
พี่ทำสองธุรกิจที่พักของ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มาครับ
อ่ะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำนะคะ นี่น่ารักมาก ห้องน้ำนะคะก็จะอยู่ชั้นบน อยู่ชั้นที่3ก็ใช้เสร็จก็ปิดไฟด้วยนะคะไปลง เนี่ยมุมของที่นี่นะคะก็จะเป็นมุมถ่ายรูปได้หมดเลยนะดูดิ มีมุมต้นไม้แล้วก็มุมโซฟาให้นั่งนะคะจะออกเป็นแบบแนวไทยๆด้วยนะ นี่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นที่พักของเรา
ต้นอะไรหมอนฤาษี
หนวดฤาษี
ใช่
แล้วก็จะลงไป3เนี่ยชั้น2เอาชั้นลอยเนี่ย <laughs> ลงตรงมุมอ่านหนังสือของเรา น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแต่งตัวลงมาถ่ายรูปนะคะทุกคน <laughs> นี่ก็คือมีแค่เรานะคะ ดีมากเลยอะ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง แล้วก็จะไปหาของกินกันนะคะ โอเค เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะ ปั่นจักรยานนะคะ เพื่อที่จะไปหาของกินนั่นเองนะคะ นี่ แล้ว เราก็จะเอาตัวนี้ คันนี้ไป ชน <laughs> เฮ้ยพี่ทำมีไฟด้วยนะ อยู่ข้างขวาด้วยนะคะทุกคน ก็ต้องจับข้างซ้าย อันนี้คือยางแบน ไม่เป็นไร อันนี้ก็จะแบบเงียบๆนะคะทุกคน เพราะว่า มันเป็นวันธรรมดาเนาะ จันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงโควิดด้วยนะคะ แต่ว่า เรามาส่งเสริมการท่องเที่ยวช่วงโควิดนะคะ ก็คือต้องอยู่ในมาตรการ ไปไหนคะ
ที่ปลูกไหม
โอเค ไป ระวังรถ ระวังรถ <laughs> ฉันเนี่ยระวังรถ
สั่งอะไร
ไม่กินข้าวโพด ค่ะสำหรับตอนนี้ก็แฮมและพีเตอร์นะคะ ก็พากัน relax time นะคะ ก็คือ นั่งเล่นกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เน็ตที่เนี่ย Wi-Fi แรงมาก แล้วก็ ไม่อยากจะให้เวลาแบบมันเสียเปล่านะคะ ก็เลยพากันหาอะไรทำกันนะคะ อย่างเช่นถ่ายรูปแล้วก็เล่นเกมนะคะ ก็จะมีมุมให้ relax นะคะ นี่นะคะ เราก็พากันมานั่งตรงนี้แหละ เพราะว่า ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นมุมให้กับ นักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาพักได้มา นั่งคุยกัน หรือว่ามานั่งเล่นนั่ง วาดรูประบายสี นั่งเล่นเกม นั่งถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ มุมนี้ก็จะอยู่มุมชั้นลอยนะคะทุกคน แล้วสำหรับพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้นะคะก็จะพากันตื่นแต่เช้านะคะ ตั้งแต่ กี่โมงอะไม่รู้อะขอแค่เช้าที่ไหวนะคะ ก็จะเดินทางกันไปที่อำเภอนาแห้วของจังหวัดเลยนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะมี ถนนเนาะมีถนนที่สวยนะคะ ถนนที่เขาสร้างใหม่ แล้วก็จะมีพวกโฮมสเตย์นะคะ ก็อันนี้เราก็ได้จองที่พักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใน ราคาที่ save cost มากนะคะทุกคน ก็คือประหยัดมาก เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่าราคาเท่าไหร่ มัน เหมาะสมกับราคาไหมสำหรับที่พักที่เราจะไปพักนะคะ สำหรับวันนี้ของเราเนี่ยก็คืออยู่ที่โฮสเทล เป็นห้องรวมเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนตัวมากเพราะว่าวันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2564 นะคะ ก็ ไม่มีคนนะคะ แล้วก็ถนนคนเดินก็คือ เงียบมากนะคะทุกคน เพราะว่า ส่วนใหญ่นะคนเขาก็ ไม่ค่อยมาเที่ยวช่วงจันทร์ถึงศุกร์ ไม่ค่อยมาเที่ยวกัน เพราะว่า มันเป็นวันทำงานด้วย แล้วก็ เป็นช่วงแบบ ยุคโควิดด้วยนะคะ โอ้เงียบจัง โอเค มันเป็นช่วงโควิดด้วยก็เลย นักท่องเที่ยวน้อย แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่เขา ขายของที่ถนนคนเดินเนี่ย มันก็เขาก็แบบ ปิดร้านกันเร็วนะคะ หรืออาจจะแบบไม่ได้เปิดเลย แล้วก็พวก โฮมสเตย์เนาะโรงแรม ที่พักที่มันอยู่ตรงแถวถนนคนเดินเนี่ยก็ปิดนะคะ มีหลายที่เลยที่ปิดให้บริการนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวโควิดด้วย แล้วก็ช่วงนี้ก็ฝนด้วยนะคะ ดูฝนด้วยเนาะ แต่สำหรับเราก็ถือว่าการมาเที่ยววันนี้ก็คือดี เพราะว่า ทั้งบรรยากาศเนาะ แล้วก็ สถานที่ที่พักของเรา คือเราไม่เคยพักโฮสเทลมาก่อนนะคะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาพัก แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของโฮสเทลเป็นยังไง แล้วก็ ห้องน้ำเนี่ยก็คือสะอาด มีเครื่องอำนวยความสะดวกก็พวก มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ชาร์จแบตก่อนเดี๋ยว จะเข้านอนตอนไหนนะคะ แล้วก็ ยังไม่รู้เลยเพราะว่า คนเขาเล่นเกมอยู่นะคะ สำหรับเราก็เดี๋ยวชาร์จแบตแล้วก็ สักพักก็จะขึ้นไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็นอน แล้วค่อยเจอกันวันเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย